วันนี้มาพบกับครูชลอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แปดนะคะ เราก็จะมาจะมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะ วันนี้ก็ยังต่อบทที่เจ็ดนะคะ เรื่องเดิมค่ะนักเรียน วอเอเวลออาลาเวลา ไปค่ะนะคะ เราไปดูสิคะวันนี้นะคะ เราจะรู้จักเรื่องเวลานะคะ เกี่ยวกับ อะไรบ้างนะคะ เรามาดูนะคะการบอกเวลานาฬิกานะคะ เป็นนาฬิกาเราเรียนกันไปแล้วนะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกานะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมารู้จักคำว่านาทีนะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและเวลาที่มีนาทีด้วยนะ ไปค่ะ เรียนเตรียมนะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ช่วงเวลาห้านาทีเป็นยังไงนะคะ อ่าดูนะคะ นักเรียนดูสิคะ นี่ถ้าเรามาโรงเรียนเราก็จะเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติกันเวลา เห็นไหมคะ นักเรียนดูที่นาฬิกาค่ะลูก อ่า เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เป็นเวลาแปดนาฬิกาพอดีนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้นักเรียนเรามาดูนะคะ อ่า เข็มยาว นักเรียนสังเกตที่เข็มยาวคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที อ่า นะคะ เข็มยาวเราบอกนาที เข็มยาวเลื่อนนะคะ เดินต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กจากเลขสิบสองไปอยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ หนึ่งช่วงนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งช่องใหญ่ตรงนี้เป็นเวลาห้านาทีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากเข็มสั้นอยู่ที่เลขแปด เข็มยาวนะคะ ไปอยู่ที่เลขหนึ่งก็จะเป็นเวลาแปดนาฬิกากับห้านาที เห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ นักเรียนเข็มยาวบอกนาทีนักเรียนแล้วนะคะ เดินไปหนึ่งช่องก็ห้านาที ถ้าเข็มยาวเดินไปอีกจากเลขหนึ่งไปเลขสอง ไปทีละห้านับเพิ่มครั้งละห้าเราเรียนกันไปแล้วนะลูกนะห้าไปเลขสองก็เป็นสิบไปเลขสามเป็นสิบห้าเลขสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบห้าไล่ไปเลยค่ะสามสิบจนเข็มสั้นอ่าโทษนะลูกเข็มยาวมาอยู่ที่เลขหกก็เป็นเวลา สามสิบนาทีนะคะ นักเรียนสังเกตเข็มสั้นเห็นไหมคะ พอเข็มยาวมาอยู่ที่เลขหกก็คือครึ่งหนึ่งละนะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เข็มสั้นก็จะเลื่อนจากเลขแปดขยับไปอยู่ตรงกลาง อยู่ระหว่างเลขแปดและเลขเก้าอ้าวเรามาดูใหม่นะคะ ดูออกไปนะคะว่านะคะอ่านับไปต่อเมื่อกี้เท่าไหร่คะ ถึงเลขหกเราได้สามสิบใช่ไหมคะ ต่อไปเลขเจ็ด สามสิบห้า เลขแปด สี่สิบ เลขเก้า สี่ สิบห้า เลขสิบ ห้าสิบนะคะเลขสิบเอ็ด ห้าสิบห้าไปถึงเลขสิบสองจุดพอดีก็เท่ากับหกสิบเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะนักเรียนเข็มสั้นเรากระเด็นมาเดินมาอยู่ที่เลขเก้าเมื่อกี้อยู่เลขแปดดูภาพแรกภาพแรกเข็มสั้นอยู่เลขแปดเข็มยาวอยู่เลขสิบสองภาพสุดท้ายเข็มยาวเดินไปจนอยู่เลขสิบสองเข็มสั้นมาอยู่ที่เลขเก้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีนะคะหกสิบนาทีนะคะสิบสองช่องใหญ่นะคะแล้วเข็มสั้นเดินมาหนึ่งช่องก็เท่ากับหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นจากแปดนาฬิกาเมื่อกี้ตอนนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะเก้านาฬิกานะคะเก้านาฬิกานะคะต่อไปนะลูกนะ ช่วยกันบอกเวลานะคะเป็นนาฬิกาและนาทีด้วยนะอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราจะดูเวลาตนนาทีนะคะนักเรียนต้องดูที่เข็มยาวนะคะอ่าเรามาดูนาฬิกานี้นะคะอ่านักเรียนบอกคุณสิคะเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะเลขสองกับเลขสามเห็นไหมคะอยู่ระหว่างนะคะแล้วเข็มยาวนะคะมาอยู่ที่เลขห้านะคะนักเรียนดูนาทีก่อนลองเรียนลองนับสิคะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลขห้าเป็นเวลากี่นาทีคะนักเรียนก็นับไปค่ะห้า สิบ สิบห้าเห็นไหมคะยี่สิบ ยี่สิบห้านักเรียนรู้นาทีแล้วค่ะว่านะคะยี่สิบห้านาทีทีนี้เรามาดูนะคะระหว่างเลขสองกับเลขสามนะคะอ่าเวลากลางวันกับเวลากลางคืนนะเราจะอ่านเปลี่ยนต่างกันนะนะคะเรามาดูนะคะถ้าเป็นเวลากลางวันนักเรียนดูนะคะเวลากลางวันก็สิบสองนาฬิกา นับมานะคะมาดูนะคะมาอีกสองช่องก็บวกกับสองนะคะก็เป็นสิบสี่นะคะสิบสี่นาฬิกาเมื่อกี้เรานับนาทีได้เท่าไหร่ลูก นับได้เท่าไหร่คะยี่สิบห้านาทีนะเพราะฉะนั้นเวลากลางวันอ่านรวมก็จะได้เวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะการดูชั่วโมงนะคะการดูนาฬิกานะคะต้องนะเวลานักเรียนต้องดูเลขที่อยู่ก่อนนะคะอยู่ก่อนจะถึงนะคะต่อไปเรามาดูซิคะเวลากลางคืนจะเป็นเท่าไหร่ อ่าเวลากลางคืนเราเริ่มนับจากหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสองนาฬิกานะคะนาทีไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนนะคะอ่านาทีจะเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นกลางคืนก็จะได้เท่ากับเวลาสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะดูรูปนะคะนะอ่าต่อไปเลย อ่าต่อไปเรามาดูอีกนะคะว่าเข็มยาวนะดูที่นะคะเข็มยาวเคลื่อนที่เดินตะล็อกต๊อกแต๊กจากเลขสิบสองอ่านะคะไปที่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเลขสิบสอง นะจุดเริ่มต้นใช้ช่วงแต่ละช่วงจากสิบสองมาเลขหนึ่งนะคะใช้เวลาห้านาทีนะคะล็อกไปทีละห้าละห้านะคะนับไปเรื่อยๆมาเลขหนึ่ง ห้าเลขสอง สิบ สิบห้า ยี่สิบนับไปนะคะไปถึงเลขสิบเอ็ดก็เป็นห้าสิบห้าเลขสิบสองก็เท่ากับหกสิบนาทีเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงนะคะก็จะมีหกสิบนาทีช่องละห้านะคะช่องละห้าส่วนเข็มสั้นเดินไปหนึ่งตัวเลขเท่ากับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะคะนับไปนะคะอ่าเรามาดูนาฬิการูปนี้นะคะนักเรียนดูสิคะดูที่เข็มสั้นนะคะเข็มสั้นสีฟ้าของเรานะคะอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้าเห็นไหมคะอยู่ใกล้กับเลขแปดเพราะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลขสามแค่เท่าไหร่คะมีกี่นาทีคะนับไปห้า นะคะสิบ อ่าสิบห้านาทีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิบห้านาทีอ่าบอกเวลาได้เลยนะคะนะคะแปดนาฬิกาเป็นเวลากลางวันก็จะได้แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถ้าเป็นเวลากลางคืน อ่าเวลากลางคืนก็จะได้เท่ากับสิบแปดนาฬิกานะคะห้านาทีเหมือนกันนะลูกนะ ต่อไป อ่าช่วยกันบอกเวลานะคะนักเรียน ดูนะคะนาฬิกามาแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาบอกเวลากันนะคะอ่า นับไปนะคะนักเรียนดูที่เข็มยาวเราจะหานาทีก่อนนะคะสิบสองมาเลขหนึ่งเท่ากับห้าอ่าสิบ สิบห้านะคะนับไปยี่สิบยี่สิบห้า สามสิบสามสิบห้าสี่สิบเราได้นาทีแล้วนะคะเป็นเวลาสี่สิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นอ่ากลางวันอ่าเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขหกกลางวันกลางวันนักเรียนต้องบวกเข้าไปนะคะเวลากลางวันสิบสองบวกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกไปห้าก็เป็นสิบเจ็ดนาฬิกากับสี่สิบนาทีนะคะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะสำหรับเวลากลางวันนะคะในรูปนาฬิการูปนี้นะคะสามารถบอกนะคะตอบโจทย์ได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนอ่ะเรามาดูเวลากลางคืนกันบ้างนะคะกลางคืนเริ่มจากหนึ่งนาฬิกานะคะสองนาฬิกาสามนาฬิกาสี่นาฬิกาห้านาฬิกานะคะก็จะเป็นเวลาห้านาฬิกา อ่าสี่สิบนาทีนะคะในเวลากลางวันนะคะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีกลางคืนก็จะเป็นห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะอ่า ต่อไปนะคะลูกอ่า ช่วยกันบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีทีสิคะเรามาดูสิคะตัวอย่างต่อไปนาฬิกามาแล้วค่ะเข็มสั้นอ่าเข็มสั้นสีฟ้าเข็มยาวสีชมพูเราดูที่นานาทีก่อนดูที่เข็มยาวก่อนนะคะนักเรียนจำไว้นะคะนับห้าตรงเลขหนึ่งนะคะอย่าไปเริ่มห้าตรงเลขสิบสองนะผิดทันทีเลยนะคะนะคะนาทีเราก็นับไปค่ะห้า สิบ สิบห้านะคะยี่สิบ อ่ายี่สิบห้ามาถึงเลขหกก็จะได้สามสิบนาทีนะคะเจ็ด สามสิบห้าเลขแปด สี่สิบเลขเก้า สี่สิบห้าเลขสิบอ่าห้าสิบต่อไปเป็นถึงเลขสิบเอ็ดก็เป็นเวลาห้าสิบห้านาทีนะคะเรามาดูนะคะตอนนี้เราได้นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูว่าโจทย์จะบอกกลางวันอ่านักเรียนมาดูเวลากลางวันนะคะเราจะเริ่มที่หกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาหรือยังคะยังไม่ถึงเก้านาฬิกานะคะถ้าจะเก้านาฬิกาเข็มยาวจะต้องไปอยู่ที่เลขสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะบอกเก้านาฬิกาไม่ได้นะคะเพราะยังไม่ถึงนักเรียนก็จะต้องบอกว่ากลางวันเป็นเวลาแปดนาฬิกากับห้าสิบห้านาทีนะคะอ่ะเราได้กลางวันและเรามาดูซิกลางคืนถ้าเข็มอยู่อ่าแบบนาฬิการูปนี้นะคะจะได้เท่าไหร่เวลานะคะเราก็เวลากลางคืนเราก็หนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสามนาฬิกานะคะอ่ะเราก็จะบวกใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มที่นะคะสิบแปดนาฬิกานะคะสิบเก้านาฬิกายี่สิบนาฬิกานะคะยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาฬิกาไม่ได้นะคะยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนนะคะของนาฬิการูปนี้ก็คือยี่สิบนาฬิกากับห้าสิบห้านาทีเห็นไหมคะอ่าเพื่อความการที่จะนักเรียนจะ ง่ายนะคะเขียนรูปนาฬิกาได้ง่ายๆหรืออ่านเวลานาฬิกาเป็นนาทีได้ง่ายนักเรียนหานาทีก่อนดูที่นาทีก่อนนะคะแล้วก็มาเอาเวลาเป็นนาฬิกานะคะอ่าโจทย์ไปแล้วลูก อ่า เรามาดูนะคะเราจะทำแบบฝึกหัดกันนะมีรูปนาฬิกามาให้นะคะเห็นไหมคะคุณครูใส่มาให้เลยว่าสามข้อนี้นะให้นักเรียนบอกเวลาเป็นกลางวันนะคะอ่า ส่วนอีกสามข้อคุณครูมีรูปนาฬิกามาให้ให้นักเรียนทำเวลาเป็นกลางคืนอ่ะเรามาดูรูปที่หนึ่งเลยดูที่เข็มสั้น อ่าเข็มสั้นเลขเจ็ดนิดหนึ่งนะคะเข็มยาวอยู่เลขสอง อ่าเข็มยาวอยู่เลขสองแสดงว่ากี่นาทีคะ กี่นาทีลูกห้าสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้น เจ็ดนาฬิกาเห็นไหมคะเลยมานิดเดียวแค่สิบนาทีก็เลยเลขเจ็ดมานิดเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะใส่เวลากลางวันว่า เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีอ่ะมาดูข้อสองนะคะดูเข็มยาวก่อนกี่นาทีเข็มยาวอยู่เลขสี่อ่าห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะคะเข็มยาวอยู่ที่เลขสี่ก็คือยี่สิบนาทีแล้วนะไปดูที่เข็มสั้นนะคะอ่าอยู่ระหว่างเลขสิบกับเลขสิบเอ็ดเลยเลขสิบมาพอประมาณนิดนึงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้เป็นเวลาสิบนาฬิกากับยี่สิบนาทีไหมคะเวลากลางวันอ่ะมาดูข้อสามดูข้อสามดีๆนะคะเข็มสั้น เข็มยาวเข็มยาวอยู่เลขสิบนักเรียนนับไปก่อนค่ะหาหานาทีก่อนห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบนาทีเห็นไหมคะห้าสิบนาทีโอ้เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองจะถึงเลขสองอยู่แล้วนะคะเดินไปอีกสิบนาทีก็ถึงเลขสองแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้อ่ากลางวันจะใช้เวลาตรงเลขสองได้ไหมไม่ได้นักเรียนต้องไปเอาที่เลขหนึ่งแต่เลขหนึ่งมันจะต้องบวกไปอีกหนึ่งนะคะบวกไปอีกหนึ่งช่องหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เป็นเวลาสิบสามนาฬิกากับห้าสิบนาทีนี่คือเวลากลางวันนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสามนี้เป็นการดูนาฬิกาแล้วบอกเวลาเป็นนาฬิกานาทีในเวลาช่วงเวลากลางวันต่อไปดูช่วงเวลากลางคืนนะคะช่วงเวลากลางคืนบ้างเข็มสั้นอยู่เลขสองก็เท่ากับสิบนาทีเนาะเข็มยาวเห็นไหมคะอ่าเข็มยาวอยู่เลขเจ็ดเลยเลขเจ็ดมานิดหนึ่งนะคะเป็นเวลากลางคืนนะนักเรียนต้องเริ่มตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาฬิกากับสิบนาที ต่อไปข้อสองเข็มยาวอยู่ที่เลขหกครึ่งหนึ่งพอดีนะคะก็ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนาทีเรามาดูนะคะเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยดูนะคะเวลากลางคืนนะคะกลางคืนเราเริ่มที่หนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาไปสองได้ไหมไม่ได้ค่ะถอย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 มา อยู่ที่หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเห็นไหมคะอ่ามาดูข้อสามอีกข้อหนึ่งนะคะเวลากลางคืนนะเข็มยาวอยู่ที่เลขแปดเลขแปดนับไปนักเรียนนับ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 ไปช่องละห้า ห้า ห้า สี่ สามสิบห้า สี่สิบอยู่ที่เลขแปดก็เท่ากับสี่สิบนาทีเรามาดูเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าเวลากลางคืนเราเริ่มหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสามนาฬิกาสี่นาฬิกายังไม่ถึงห้านาฬิกาเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คำว่าสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะแยกระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะอย่าลืมนะลูกนะ อ่าต่อไปมาดูต่อไปนะคะ อ่ะเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันสิว่าที่คุณครูได้อธิบายแล้วก็ทำตัวอย่างนักเรียนนะคะช่วยกันทำนะคะเวลาเป็นนาฬิกาเป็นนาทีแล้วเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูสิคะต่อไปเป็นการจับคู่อ่าจับคู่กันนะระหว่างนาฬิกา กับบัตรเวลากับเวลานะคะว่าเวลาไหนตรงกับนาฬิกาภาพไหนนาฬิกาภาพไหนแสดงเวลา ตรงกับนะบัตรบัตรบัตรนาฬิกาบัตรเวลานาฬิกานะคะนาทีที่คุณครูทำไว้ให้ทางด้านขวามือกับด้านซ้ายมือนะลูกนะอ้าวเรามาดูข้อหนึ่งนะคะเห็นไหมคะระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบเข็มสั้นอยู่เลขเก้ากับเลขสิบเราดูที่เข็มยาวก่อนนะคะเข็มยาวอยู่ที่ห้าอ่าอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะนับไปนะคะห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเห็นไหมคะนักเรียนดูตรงนาทีเนี่ยนักเรียนสามารถจะพูดได้เลยเห็นไหมคะอ่านักเรียนดูได้นาทีปุ๊บเนี่ยนักเรียนดูตรงนาทีเห็นไหมคะอ่านาฬิกามันจะแตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนเจอนาทีแล้วสามสิบห้าเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบเพราะฉะนั้นก็โยงมาคู่กับเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเห็นไหมคะต่อไปอ่ามาดูข้อสองนี่จับจุดให้ได้นะคะเห็นไหมคะเข็มสั้นเข็มยาวอยู่ที่เลขสอง ห้า สิบเห็นไหมสิบนาทีนักเรียนเจอละ อ่าทีนี้เพื่อความแน่นอนนักเรียนเราไปดูซิคะว่าเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสี่เห็นไหมคะเลขสี่นะกับเลขห้าเลขสี่เลยมานิดเดียวเพราะมันแค่สิบนาทีเพราะฉะนั้น อ่าสิบหกนาฬิกานะคะตรงเลขสี่แต่เขาใช้สิบหกนาฬิกาแสดงว่าเป็นเวลากลางวันนะคะอ่ะเราก็โยงมาเลยต่อไปเข็มยาวอยู่ที่เลขสามก็เท่ากับสิบห้านาทีเข็มสั้นอยู่เลขห้ากับเลขหกก็จะเป็นห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะอ่าหลักสำคัญนะถ้าเข็มนาทีต่างกันอย่างเงี้ยนักดูนักเรียนดูที่นาทีเลยนะคะแต่ถ้ามันซ้ำกันต้องดูข้าง คำไอนาฬิกาด้วยนะดูที่เข็มสั้นด้วยนะคะต่อไปข้อสี่อ่าดูนะคะ ข้อข้อสี่เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้าเพราะฉะนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่คะกี่นาทีสี่สิบห้านาทีนะคะเราก็โยงไปเลยเห็นไหมคะสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีต่อไปข้อห้านะคะเลขสี่ ยี่สิบนาทีก็เท่ากับหนึ่งนาฬิกายี่สิบนาที อ่าตรงนี้เห็นไหมคะจะถึงเลขเก้าอยู่แล้วเห็นไหมคะเข็มสั้นจะถึงเลขเก้าอยู่แล้วเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ อ่าเทคนิคการทำให้มันง่ายถ้าเข็มสั้นนะคะแตกต่างกันนักเรียนดูที่เวลานาทีของเข็มยาวก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูที่เข็มสั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่นอนนะคะอ่านะคะที่คุณครูอธิบายมาทั้งหมดก็คือการอ่านเวลาที่เป็นนาฬิกาและมีนาทีด้วยโดยเข็มสั้นบอกเป็นนาฬิกาเข็มยาวจะบอกจำนวนนาทีนะคะหนึ่งช่องของเข็มยาวเท่ากับห้านาทีนะคะในหนึ่งนะในตั้งแต่นะคะหนึ่งวันนะคะมีหกสิบนาทีนะคะสิบสองชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็นับนะเทคนิคคุณครูบอกให้แล้วนักเรียนนับ เข็มอะไรก่อนคะลูกเข็มยาวนะคะอย่าลืมนะคะเริ่มห้านาทีที่เลขหนึ่งนะอย่าไปเริ่มที่เลขสองนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์ต่อไปนะคะทำแบบฝึกหัดเลยนะคะอย่าลืม